ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขตเขตผู้ใหญ่บ้านสวนพริก ฝั่งนี้บางพูนมีผลกระทบ จนถึง วัดบางหลวงหัวป่าเลย อ่าเอาวัดบางหลวงหัวป่าแล้วกัน พี่พี่แจ๊คครับ ตรงนี้สูงกว่าโดยสายตานะคลองบางหลวงหัวป่าสูงกว่าคลองเชียงรากประมาณสี่สิบสี่สิบเซน
ตอนตอนที่ฝนตก โผล่มานี่ สูงไหม เพราะว่าบริเวณมันกินพื้นที่ที่มันเป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่อะ
บางหลวงหัวป่า นะครับแต่ภาษาชาวบ้านฝั่งนี้ก็เรียกว่าคลองเชียงรากน้อย หรือคลองเชียงราก ฮะเหมือนกันนะทั้งบางหลวงเชียงรากหรือบางเชียงรากเนี่ยนะครับ มาเพราะว่าผมเรียนไว้ตั้งนานแล้วครับโครงการนี้นะจะได้พวกเราจะได้ สบายๆนะฮะไม่ต้อง ทนทุกข์ให้แต่ว่างบประมาณของเทศบาลไม่พอ อันนี้ก็ เรียนท่านนักข่าวนะครับสื่อมวลชนนะฮะผมกับพี่แจ๊ดเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องสวนพริกกับพี่น้องชาวตำบลบางพูนเพราะตรงนี้มันหลายร้อยหลังสองฝั่ง ที่ได้ที่ได้รับผลกระทบยันออกไปจนวัดป่า บางหลวงหัวป่าน่ะตรงนู้นนะครับริมคลองเปรมเลยนะฮะตรงนี้ได้รับความเดือดร้อนมาก แล้วก็ สวนสวนพริกเนี่ยจะเยอะกว่าบางพูน มากหนึ่งทางบางพูนก็อยู่ฝั่งนี้เอง เพราะฉะนั้น ถ้าตั้งตรงนี้แล้วเนี่ยจะบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมากเลยณปัจจุบันนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วเข้ามาตรงนี้ น้ำมันข้ามถนนด้วย นะฮะเป็นประจำทุกปีนะครับ พอหน้าน้ำหลากตรงนี้มีปัญหาทุกปีเลยเราได้ตั้งเครื่องสองตัวก็ดูดไม่ทัน ไม่พอครับ ถ้าตั้งใช้งบประมาณทั้งยี่สิบล้านหรือสิบหกล้านอย่างเราเห็นแบบตะกี้เนี่ย เป็นทีเดียวจบเลย เป็นผลสำเร็จอย่างมหาศาลเลยให้กับพี่น้องประชาชนครับ
พอเอาเข้าโครงแล้วเดี๋ยวเอาเข้าแผนปีเจ็ดศูนย์เลย ประมาณไม่เกินยี่สิบล้าน
ประมาณนี้ครับ
ไม่เกินยี่สิบล้าน
ก็ พี่น้องทางสวนพริกกับบางพูนได้ยินนะครับ ท่านพี่แจ๊คนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา ได้บอกแล้วว่าจะเอาเข้าแผนให้ ก็ไม่น่าเกินปีเจ็ดเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งแล้วกันเราต้องเผื่อไว้หน่อย
ไม่เกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการให้นะครับดำเนินการให้แต่ให้สจทำเรื่องเอาเข้าแผนแล้วเดี๋ยวผ่านสภา นะ เดี๋ยวผมจะให้กองช่างน้องประสานกองช่างแล้วกัน อ่าประสานกองช่างเราเข้าด่วนเลย นะฮะเดี๋ยวผมกลับไปจะสั่งกองยุทธให้ ไม่อะแล้วก็น้ำท่วมขอให้สบายใจได้วันนี้ทางชลประทานก็มานะครับแต่เมื่อคืนนั้นมันมีปัญหาใน คลองรังสิตมันเอ่อล้นขึ้นมานะผมก็บอกว่าทางชลประทานตอนนี้ ขออย่างเดียว นะเมื่อวานผมก็พูดที่ประชุมนะ นะฮะ รังสิตเหนือเนี่ยจะเปิดน้ำเท่าไหร่ขอให้ประสานกับรังสิตใต้ นะอย่างเมื่อวันที่คืนที่เอ่อล้นที่คลองที่ รังสิตท่วมเนี่ยก็เพราะรังสิตเหนือเปิดเมตรห้าสิบแล้วก็ไม่บอกรังสิตใต้ก่อน นะแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ผมพูดนะผมผมไม่สนใจนะแต่ผมพูดเรื่องจริง นะผมพูดเรื่องจริงแล้วผมผมไม่สนใจแต่เมื่อวานเนี่ยพยายามเดือดร้อนไม่ต่ำกว่าห้าพันหลังคาเรือน นะเหตุเพราะเปิด แล้วก็ไม่ไม่ไม่ประสานกัน อันนี้ผมพูดได้เลยเมื่อวานผมพูดต่อหน้าที่ประชุมถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกผมไม่ยอมแน่ นะครับเพราะว่าวันนั้นน่ะเปิดแล้วไม่ประสานกันแล้วปรากฏว่าเครื่องสูบน้ำนี่คลองสามเสียตั้งแต่วันตั้งแต่ตอนเช้ารู้ตอนเช้าก็ไม่บอกแล้วตัวเองชลประทานทำก็ไม่ได้ นะฮะ แล้วผมมารู้เอาทุ่มหนึ่งผมเอาเครื่องของอบจเนี่ยเอาไปติดตั้งเครื่องใหญ่ไปติดตั้งแล้วกว่าจะติดตั้งเสร็จ นะฮะตีหนึ่งกว่าแล้วกว่าจะเริ่มสูบออกมันเข้าไปท่วมบ้านพี่น้องประชาชนแล้ว